สวัสดีผมชื่อแม็กนะครับอยู่กับช่อง MaxDechochai ผมวันนี้ผมจะมาทดลองใช้สบู่กายาไว้นะทุกคนนะนี่เขาใส่ถุงมาอย่างดีเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูทุกคนนี่ทุกคน สบู่ตัวนี้เลย มาจากฝรั่งเศสนะทุกคนนะ สูตรนาโนไว้จากฝรั่งเศส สบู่ส้มนะทุกคนนะกลิ่นหอม ก้อนเล็กนิดเดียวเองก้อนละ29 บาทอันนี้สูตรทำความสะอาดผิวกายและผิวหน้านะทุกคนนะ แกะข้างในให้ดูนี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่สวยเลยหอม สบู่ก้อนแค่นี้ก้อน29 บาทผมไปสั่งซื้อมาจากที่สวนน้ำเขาเป็นตัวแทนอยู่นะทุกคนนะเขาก็ แนะนำตัวนี้มาเขาบอกว่าใช้ดีขาวพี่ก๊อตเขาใช้อยู่ผมก็อยากลองใช้ดูพี่ก๊อตก็คือ พี่ที่สวนน้ำที่ผมทำงานอยู่ขาวแหละที่เห็นเขาใช้อ่ะ <laughs> ก็อยากมาลองใช้ดูเดี๋ยวเราไป ล้างหน้ากันเลยดีกว่า หอมนะทุกคนมาไปล้างหน้ากันดีกว่า ฟองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กลิ่นหอมทุกคน ผมจะลองใช้7 วันนะทุกคนนะว่ามันจะขาวหรือเปล่าอันนี้ก็วันแรกเขาบอกให้ล้างเช้าเย็นทุกคนก่อนนอนก็ล้างได้ ตลกหน้าตัวเองว่ะ อันนี้ก็วันแรกทุกคนวันแรกก็ประมาณนี้ อย่างที่คนเห็น วันแรก เลอะไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่2 3 4 5 6 7จนครบ1 อาทิตย์ทุกคนไป นี่ก็เป็นวันที่2ของการใช้สบู่กายานะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาล้างหน้ากันเลยดีกว่า เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่3กันทุกคนไป นี่ก็เป็นการใช้สบู่วันที่3นะทุกคนนะเรามาล้างหน้ากันเลยดีกว่า แสบตาสบู่เข้าตา เลยขอล้างหน้า โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอกันวันที่4ทุกคนไป นี่ก็เป็นวันที่4ของการใช้สบู่กายานะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มล้างหน้ากันเลยดีกว่าถามว่าดีไหมหน้ามันก็ดีขึ้นมานิดนึงนะคนนะ4 วัน
หน้าตาออกดีและเกาหลีเห็นว่าผมเป็นเขมรเป็นเขมรได้ยังไง
มันก็ดีขึ้นอะแต่มันยังไงต้องใช้ครบ7วันหรือเปล่าไม่รู้อะ เดี๋ยวลองใช้ให้ครบ7วันก่อนทุกคนสิวเนี่ย มันยุบลงแล้วจากมิดเบลเลอร์เบลเลอร์ตอนนี้ก็ยุบลงแล้วเดี๋ยวก็น่าจะหายแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวไปเจอกันวันที่5ไปทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันที่5ของการใช้สบู่สบู่จะหมดแล้วทุกคน ไหนก็เล็กนิดเดียวจะหมดแล้วมาเรามาล้างหน้ากันเลยดีกว่าเดี๋ยว ขอดูหน้าก่อนเฮ้ยหน้ามันขาวขึ้นแล้วทุกคนนะ ขาวขึ้นจาก ดำๆอ่ะ รอยสิวตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้จากเป็นสิว ตรงนี้ยุบแล้วเหลือแต่รอยดำๆมาเริ่มล้างหน้ากันเลยดีกว่า เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่6กันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นวันที่6ของการใช้สบู่นะครับทุกคนนะ อันนี้ก้อนที่2ก้อนแรกหมดไปแล้ว <laughs> หมดเร็วมากเลยเดี๋ยวเรามาล้างหน้ากันเลยดีกว่า เสร็จแล้วทุกคน ถือว่า สิวหายแล้วทุกคนนะรอยจุดด่างดำก็ ยังมีอยู่เล็กๆน้อยๆเห็นไหม มันก็ดีขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ววันที่7ไปทุกคนไป ทุกคนครับนี่ก็ครบ7วันของการใช้สบู่กายาแล้วนะทุกคนนะ เรามาดูหน้ากันว่าเป็นไงบ้าง ถือว่าดีอ่ะทุกคน ขาวขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวเรามาใช้สบู่ครั้งสุดท้ายกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะขาวขึ้นอีกไหมอันสุดท้ายแล้วมา
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ล้างหน้าเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม หน้าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทุกคนจากดำๆแดงๆคล้ำๆตอนนี้เราก็หน้าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> รอยจุดด่างดำก็มีอยู่นะทุกคนนะอาจจะ 2-3 วันอาจจะหายแหละจุดด่างดำนะ ถ้าใครสนใจจะซื้อสบู่ก็ซื้อได้แล้วทุกคนนะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นี่ขึ้นไว้ให้ สั่งซื้อได้แล้วทุกคนนะก้อนละ29 บาท ก็ไปสั่งซื้อได้เอาแล้วทุกคนคลิปนี้ก็มาทดลองใช้สบู่กายาดูนะทุกคนนะ1 อาทิตย์ ว่าเป็นไงบ้างก็ดีทุกคนเห็นผลจริง เชื่อแล้วขาวขึ้นโอเคทุกคนบ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าไปละ